น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์วิบุญรัตน์ ศรีสุทธิ์ผู้บรรลุธรรมในระดับวิชาปริญญาสูตรการกระทำพระนิพพานให้แจ้งการทรงอยู่ในสภาวะของสังขตะอสังขตะ ในโลกธรรมแปด ซึ่งเป็นโลกิยะและฌานกิยะ นะครับโลกของโลกิยะกับโลกของอะไรครับ
โลกุตระเจ้าค่ะ
โลกุตระ ซึ่งทรงฌานนั่นแหละในโลกุตระนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ทรงสมาธิทรงฌาน นะครับทรงสมาบัติ ทรงวิโมกข์ทรงวิมุตติทรงวิมุตติญาณทัศนะ จึงเรียกว่าโลกุตระ นะครับ ซึ่งเป็นสภาวะนะครับวันนี้ก็จะอธิบายเรื่องของสติและปัญญาวิญญาณนามและรูป ย่อมดับไปนั้นที่ไหน ที่ท่านอาจิตะ ได้มีการทูลถาม กับพระองค์ ท่านอาจิตะทูลถามกับพระองค์ว่าอะไรครับ
สติปัญญานามและรูปย่อมดับไปเมื่อไหร่เจ้าค่ะ
ครับพระองค์ก็ ส่ง ทักท้วงนิดนึง แม้ครั้งที่หนึ่งแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สาม ว่าอะไรครับ
สติปัญญานามและรูปย่อมดับไปเพราะวิญญาณดับเจ้าค่ะ ครับสาธุ
เพราะนั้นสติ ปัญญานามมันรู้เมื่อดับแล้วไปอยู่ที่ไหนอ่ะ ดับแล้วไปอยู่ที่ไหนอ่ะยกไว้ก่อน สติประกอบด้วยอะไร
สติประกอบด้วย สติของปุถุชนของ สติของปุถุชนและสติปัฏฐานสี่ของพระอริยะเจ้าค่ะ แล้วก็สัมมาสติ
เพราะนั้นถ้าเอาองค์สติที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระสูตรเรื่องสติและปัญญาวิญญาณนามและรูป ไปที่ไหนนั่นก็ ยกมาเฉพาะตรงนี้ก็คือสติก็ประกอบไปด้วยอะไร การพิจารณา
กายในกาย
กาย
เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรมเจ้าค่ะ
สาธุเพราะนั้นสตินี้ไปถึงไกลมากไหม
ไกลมาก <laughs> ไกลมากเจ้าค่ะ
นานไหมกว่าจะไปถึงคำนี้ เห็นไหมนี่คือวิชากายคตาสติเลยนะ คำว่าสติองค์ธรรมเนี่ย ใช่ไหมเพราะเป็นสติเคลื่อนไหว
ใช่เจ้าค่ะ
เป็นสติเคลื่อนไหวนะ เพราะฉะนั้นจะต้องบรรลุวิชาอะไรมาก่อน สติปัฏ
สติปัฏฐานสี่เจ้าค่ะ สติปัฏฐาน
ใช่เพราะฉะนั้นในสติปัฏฐานสี่เป็นในสู่ในพระองค์จึงใช้คำว่า
ค่ะ
พิจารณา มีอะไร
กายานุปัสสนา
กายา
เวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนา และธรรมานุปัสสนาเจ้าค่ะ
เห็นไหมนี่คือวิชาของสติปัฏฐานสี่ที่จะต้องเดินทางด้วยมรรควิธีในการเปิดประตูอริยมรรค ในสภาวะ โอกันกระดาษต่างจุดและมี ผู้ที่มากล่าวสอนว่าพระธรรมได้ที่บรรลุ วิชาที่เป็นศีลเป็นอริยะ สมาธิเป็นอริยะ และอะไรครับ ปัญญา
ปัญญาอันเป็นอริยะ วิมุตติอันเป็นอริยะ
วิมุตติ
และก็วิมุตติญาณทัศนะอันเป็นอริยะเจ้าค่ะ
สาธุเพราะนั้นขั้นต้นเบื้องต้นผู้ที่จะกล่าวสอนบอกพระธรรมได้ก็จะต้องประกอบด้วย ศีลปัญญาวิมุตติ อันเป็นอริยะสี่อย่างนี้ก่อนนี่คือขั้นต้นเลยเบื้องต้นเลยกล่าวสอนได้แต่ณปัจจุบันเนี่ยเมื่อทำพระองค์ทรงเดินทางมาสมบูรณ์แบบไม่ได้แล้ว เพราะนั้นถึงต้องเดินทางไปถึงวิมุตติญาณทัศนะนั่นคืออริยมรรคมีองค์10เริ่มที่อริยมรรคมีองค์8ได้ไง ได้อยู่ การเปิดประตูอมิตรธรรมในขันธ์4ขันธ์5ที่ต้องให้เทวดารับรู้ ไม่งั้นเทวดาผู้รักษาพระสูตรพระองค์จะไม่เปิดทำให้เนื่องจากเป็นอนุสาสนีปัญหาที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ นะครับทรงตัดไว้แล้วเพราะนั้นเวลาใครมันเดินมรรคจึงไม่สามารถเข้าไปเจอองค์นิวรณ์5และทำให้นิวรณ์5รับได้วิชาที่1วิชาที่2จึงไม่สามารถทำให้วิตก สงบไป เพราะวิตกเป็นสมาธิเคลื่อน
ขึ้น
เป็นสมาธิที่เคลื่อนออกมาเลย
เจ้าค่ะ
นะ ไม่สามารถที่จะทำให้สมาธิหยุดการเคลื่อนได้เพราะนั้นพระองค์จึงวางระบบของวิจารไว้ให้คืออนุสาสนีปัญหาที่ประกอบด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม นั่นคือการได้ปัสสาวะ เพราะนั้นเมื่อวิตกวิจารสงบไปถึงจะมีการบรรลุธรรมและในองค์ฌานที่3คือมีปิติซึ่งปิติก็มีเรื่องราวใหญ่โตมโหฬารมากมาย นะครับที่เขียนไว้ให้แล้วก็ไม่ขอกล่าว ตรงนี้เนาะก็คือทำให้ ปิติ
สงบไป
ดับ หรือสงบไปเห็นไหมเพราะนั้นถึงจะบรรลุในวิชาที่3ได้องค์ที่4ก็เช่นกัน ละสุขละทุกข์ละวิชาละโทมนัสเสวยสุขได้เหมือนกันเพราะนั้นก็ต้องทำให้สุขสงบไปเพราะนั้น ตรงนี้จึงเป็นวิชาแต่ละวิชาที่เข้าสู่วิชาที่3วิชาที่4นะครับ นี้ก็จะทำให้เกิดครั้งแรก สติ และปัญญาปัญญาประกอบด้วยอะไรครับ
สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเจ้าค่ะ
สาธุนะครับเพราะฉะนั้นในองค์ปัญญาที่พระองค์ทรงให้ไว้ นะครับซึ่งมีทั้งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ นะครับแล้วก็มีองค์อะไรศีลสมาธินั่นคืออยู่ในอริยมรรคมี8เห็นไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องมีสององค์เนี่ยสัมมาทิฏฐิ คือทิฏฐิถูกต้อง ถ้าทิฏฐิก็คือความเห็น เห็นผิดเมื่อไหร่ บรรลุธรรมได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิ
ไม่ได้นะครับเป็นมิจฉาทิฏฐิทันทีนะเมื่อมีองค์สัมมาทิฏฐิ ผิดองค์เดียวทุกองค์ผิดหมดนะครับ ผิดหมดเลยนะครับ สัมมาสังกัปปะก็เช่นกันพระสัมมาสังกัปปะ เป็นอะไรวิตกวิจาร เห็นไหมอยู่ในองค์ธรรมที่สองนะแต่องค์ที่หนึ่งนี่คุมหมดเลยนะ คือสัมมาทิฏฐิ องค์ที่สองสัมมาสังกัปปะ เห็นไหมถ้าใครไม่สามารถทำให้วิตกวิจารดับได้ จะเดินทางไปสู่องค์ที่สามไม่ได้ทันทีเลยเพราะองค์ที่สามมารจะเข้าครอบงำทั้งระบบ เห็นไหมครับมารจะเข้าครอบงำทั้งระบบอยู่แล้ว องค์ที่สี่ก็เช่นกันมีแต่ความเพลินความยินดีความพอใจ ไม่สามารถละสุขละทุกข์ละอภิชฌาและโทมนัสได้หรือเปล่า ไม่มีทางเลย เพราะนั้นก็คือไม่สามารถทรงอุเบกขาได้ ถูกไหมส่วนองค์ที่สามก็ไม่สามารถทำให้ปิติสงบไปหรือดับไปได้ นั้นปิติจึงทำในตรงเนี้ยขอกล่าวโดยย่อนิดนึงปิติประกอบด้วยอะไรบ้างครับ
ปิติประกอบด้วย ลักษณะของ องค์ฌานที่เป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวพอง น้ำเนื้อ
ณขณะจิตที่มีการนั่งสมาธิอยู่ความเพ็ญเป็นวัน
ใช่เจ้าค่ะ
การ ร้อนหนาวเย็นปวดฉี่ปวดอึ
เจ้าค่ะ แมลง
เห็นไหมอาเจียนอ้วก
มากัด อย่างนี้เจ้าค่ะ
มีความรู้สึกว่าเหมือนมีแมลงมากัดมาต่อยมาทิ่มแทงลูกตาเข้าไปในหูเหมือนมีมดมากัด หรือมีความร้อนผืดผาดผืดผาดพาไปเห็นสวรรค์นรก พาไปดูเทวดา เห็นไหมตรงออกนอกกายหมดไหม
ออกนอกกายหมดเลยเจ้าค่ะ
สมาธิเคลื่อนไหม
เคลื่อนเจ้าค่ะ
ก็ไม่สามารถสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ได้เห็นไหมครับเมื่อไม่สามารถสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์จะเกิดปัญญาไหม
ปัญญาไม่เกิดเจ้าค่ะ
ปัญญาไม่เกิดนี่ก็คือวิญญาณทำหน้าที่ทันทีเลย เพราะนั้นเมื่อวิญญาณทำหน้าที่ปุ๊บจึงเข้าไปสิงกาย ผมของผู้ปฏิบัติ นะครับผู้เดินมา จึงทำให้อะไร เกิดนามรูป นามประกอบด้วยอะไรครับ
เวทนาสัญญาเจตสิกผัสสะมนสิการเจ้าค่ะ
จึงมีเวทนาทั้งสามเกิดขึ้นทันทีทั้งสุขทั้งทุกข์อทุกขมสุข ปวดปวดปวดไม่เอาไม่เอาทรมานโอ้โห จะบ้าตายแล้วในวิชาชั้นที่สามนี่จะรุนแรงกับเพื่อน เวทนาสัญญาเจตสิกผัสสะมนสิการเพราะนั้นเวทนาจึงเกิดกับกายไหม
เกิดที่กายเจ้าค่ะ
มาจากสัญญาหมดเลย ที่เคยทำอะไรไว้ที่ไม่ได้ดับผัสสะและดับไม่หมด เห็นไหม เจตสิกก็มีตัวตน ผัสสะ ก็มีตัวตน มนสิการเพราะนั้น สภาวะที่เกิดขึ้นจึงเป็นกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารทำงานร่วมกันหมด เห็นไหมทำงานร่วมกันหมด และอยู่ในมหาภูตรูปสี่โดยอาศัย ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ รวมกับอะไรครับ นามประกอบด้วย นามประกอบด้วย เวทนา
เวทนาสัญญา เจตสิก
เจตสิก
ผัสสะมนสิการ
มนสิ
เจ้าค่ะ
เพราะนั้นอะไรคือกาย
อ่า ผัสสะเจ้าค่ะ
ภาษาคือกายและอะไรคือวจี
มนสิการเจ้าค่ะ
มนสิการใช่ไหมและอะไรคือจิต
เวทนาสัญญา เจ้าค่ะ
เจตสิก
เจตสิกด้วยเจ้าค่ะ
เห็นไหมครับ เนี่ยพระองค์แยกให้หมดนะแต่มีใครรู้ จึงไม่สามารถรู้ตรงนี้เมื่อไม่รู้จักตรงนี้ปุ๊บ จะรู้จักไหมล่ะสติและปัญญาวิญญาณนามและรูปจะดับไปเมื่อไหร่ดับที่ไหน เห็นไหม เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสต่อไปว่าดับที่ไหนครับ บอกกับท่านอาทิตย์ว่าดับที่ไหน
วิญญาณเจ้าค่ะ ดับไปพร้อมวิญญาณเจ้าค่ะ
ที่ไหนนะครับ ไปพร้อมวิญญาณพระองค์จึงตรัสพระสูตรที่ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไปและมีต่อเนื่องกันก็คือ สภาวะ ตายแล้วไปไหน พระองค์ไม่ได้ตรัสนะอันนี้เราพูดเอง แต่เป็นคำถามว่าตายแล้วไปไหน ในเมื่อพระองค์ตรัสว่าเมื่อวิญญาณดับดับโดยไม่มีเหลือ สติปัญญานามและรูปดับไปพร้อมวิญญาณดับเพราะฉะนั้นดับโดยไม่มีเหลือเอาไม่มีเหลือแล้วจะทำยังไงอ่ะ ก็ในเมื่อเนี่ยท่านอาจารย์บรรลุกันมาตรงเนี้ยแล้วพอวิญญาณดับไม่มีเหลือแล้ว ขันธ์ที่อยู่ไปไหนหมดก็ในนี้ตอนนี้ประกอบด้วยขันธ์ห้า เอาละขันธ์อีกสี่ขันธ์หายไปไหนหมด ก็ในเมื่อถ้าไม่ได้มีการบรรลุก็ต้องไปเกิดเป็นอะไรนรกเดรัจฉานเปรตวิสัยเทวดาวนไปเป็นมนุษย์อีกแล้วลงมาเกิดกันใหม่อีกอ้าวแล้วพอบรรลุตูมแล้วไปไหนหมดอ่ะดับโดยไม่มีเหลือ
ณ ขณะจิตนั้น
ณขณะจิตนั้นและเมื่อทำกาละเมื่อมีการบรรลุมาในทิฏฐธรรมแล้ว ก็คือบรรลุในวิชาปริญญาสูตรดับโดยไม่มีเหลือเนี่ยมันไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ท่านอาจารย์ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไปไหนหมด ไปไหน ก็พระองค์ตรัสไม่มีเหลือไงณขณะจิตคือไม่มีเหลือณขณะจิตแต่ถ้าทำกาละ
ณขณะจิตนั้น
ในอนาคตการ ดับโดยไม่มีเหลือ รูปพระองค์ก็ตรัสว่าอะไรลมย่อมไม่พัด
น้ำย่อมไม่ไหล สตรีมีครรภ์ย่อมไม่คลอด พระอาทิตย์พระจันทร์ย่อมไม่ขึ้นและไม่ตก เป็นของตั้งอยู่มั่นคงดุจเสาระเนียดเจ้าค่ะ
สาธุเก่งมากเพราะนั้น รูป ก็ต้องดับไปใช่ไหมณขณะจิตที่ทำกาละนี่คือธรรมสูงสุดในองค์ปริญญาสูตร
เจ้าค่ะ
รูปเวทนาดับไหม
ดับเจ้าค่ะ
เวทนาก็จะดับเพราะนั้นเวทนาสามจึงไม่มีการปรากฏการเกิดหรือเกิดปรากฏอีกต่อไป สัญญาดับไหม
ดับด้วยเจ้าค่ะ
เห็นไหมเพราะนั้นในสภาวะนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นทั้งสัญญาพระอริยะและสัญญามาร
สัญญามาร
นะครับเหมือนกันอยู่ด้วยกัน ทั้งของพระอริยะและของมาร สังขารดับไหมในการปรุงแต่ง
ดับเจ้าค่ะ
เพราะนั้นจึงดับโดยไม่มีเหลือวิญญาณดับไหม
ดับเจ้าค่ะ
หมดเลยดับแล้วไปอยู่ไหนอ่ะ ก็วงดับบอกตัดแล้วดับโดยไม่มีเหลือ ถ้าเป็นปัจจุบัน ก็เข้าใจได้ว่าณขณะจิตอยู่ในทรงฌานอยู่ณขณะจิตแต่ถ้าทำกาละไปแล้วทำไง ดับโดยไม่มีเหลือ เห็นไหมไม่มีเหลือเลย จะกลับมาก็ไม่ได้แล้วแต่ถ้าเป็นปุถุชนหรือผู้ที่ยังไม่บรรลุธรรมสูงสุด ในวิชาปริญญาสุด ย่อมกลับมาได้ หรือถึงวิชาวิมุตติ ก็ไม่กลับมาเช่นกัน ดับโดยไม่มีเหลืออีก ก็คือเข้าพระนิพพานถูกต้องไหม
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นขันธ์สี่ขันธ์ห้าก็จึงไม่มีเช่นกันใช่ยัง
ครับสาธุเจ้าค่ะ
เพราะเข้าพระนิพพานไงจะมีตรงไหนอะ แต่ถ้าผู้ที่ยังไม่ถึงระบบนี้ก็จะต้องกลับไปลงนรกเดรัจฉานเป็นวิสัยนั่นคือปุถุชนแต่ถ้าเป็นพระอริยะก็ไปตามระบบที่ทรงฌานได้หรือทรงไม่ได้ณขณะที่ มีเหตุสามอย่าง อินทรีย์ที่จะรวมกัน ใช่ไหม ในสามประการมีอะไรบ้างครับจำได้ไหม เวลาถัดไป
อ๋อเวลาถัดไปปัจจุบันแล้วก็
เวลาปัจจุบัน เวลาถัดไปอีก
เวลา
ใช่ไหม
จะใช่เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นในปัจจุบันท่านทรงฌานหรือไม่ถ้าท่านทรงฌานในเวลาถัดไป ก็คือเวลา ก่อนตาย ก็คือใกล้จะตายและขณะที่ตายถ้าทรงฌานอยู่จนกระทั่ง
ก่อนตาย
เข้าสู่พระนิพพานไปเลยเวลาถัดไป แต่ถ้าไม่ได้ทรงฌานนี่ไง เวลาถัดไปตรงนี้แหละ ก็ต้องอะไร ถ้าเป็นปุถุชนก็ลงนรกเดรัจฉานเป็นวิสัยตามระบบแต่ถ้าเป็นพระอริยะ
เจ้าค่ะ
ทรงฌานก็จะเข้า ถ้าทรงฌานอยู่ได้ก็จะเข้าสู่ ระบบของ นิพพานแต่ถ้าไม่ได้ทรงฌานก็ต้องไปชดใช้
เจ้าค่ะ
ไปใช้อะไรโบนัส
ตามที่
อยู่ตามระบบวิชาชั้นที่หนึ่งวิชาชั้นที่สองวิชาชั้นที่สามวิชาชั้นที่สี่จนกระทั่งวิชาของพระสกทาคามีวิชาพระนักว่าไปตามระบบ
ตามที่ ตามระบบพระองค์เจ้าค่ะ
เห็นไหม แต่ถ้าบรรลุจริงไม่ได้ทรงฌาน และมีความผิด กล่าวตู่พระธรรม ว่า และไม่นับถือไม่เข้าใจในระบบพระองค์ กล่าวตู่พระธรรม กราบจ้วงพระองค์ ต้องลงนรกไหม
ต้องไป
ต่อให้เป็นพระอริยะก็ต้องลงนะครับ
ต้องลงไปชดใช้ก่อน
ต้องไปชดใช้ก่อนนะครับแล้วถึงจะขึ้นมาตามระบบ รับโบนัสเหมือนเดิมแล้วถึงจะเข้าพระนิพพานนี่คือสามระบบเหมือนกันนะ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
ตอนนี้ท่านอาจารย์รู้แล้วใช่ไหมว่าตายแล้วไปไหน
เจ้าค่ะ
คำตอบคือผู้ที่ทรงฌานผู้ที่อยู่ในระบบของพระองค์ทั้งระบบ อยู่ในวิชาในทิฏฐธรรม ก็คือวิชาปริญญาสูตร ตายแล้วไปไหนท่านอาจารย์
ก็พระนิพพานเจ้าค่ะ
นั่นคือคำตอบสุดท้าย เพราะนั้นวิญญาณจึงดับสนิทโดยไม่มีเหลือไม่มีการเกิดอีกต่อไปแต่ถ้าผู้ที่ ไม่สามารถเข้าถึงธรรมนี้ได้ต้องไปเกิดอีกไหม
ต้องไปตามระบบเจ้าค่ะ
ต้องเกิดอีกนะครับตามระบบนะครับ เพราะอยู่ในขันธ์สี่ ถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะ
แต่ขันธ์สี่ก็มีระบบที่ไม่ต้องไปเกิดอีกคือระบบของวิชาพระสกทามีและวิชาพระอนาคามี
นะคะมีเจ้าค่ะ
เห็นไหมครับ และก็วิชาของพระอรหัตมรรค คนที่เดินทางไปแต่ยังไม่ถึงพระอรหัตผล พอเข้าใจแล้วนะว่าตายแล้วไปไหน
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ <chuckles>
ไขข้อสงสัยให้แล้วหลายๆพระองค์ มีคำถามไหมท่านอาจารย์
ไม่มีคำถามแล้วเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
มีคำถามก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านอาจารย์รัตน์สุดผู้บรรลุธรรมใน วิชาปริญญาสูตรในที่จะทำได้สมบูรณ์ในระดับนี้แล้วนะงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุด การเดินทางก็จะมีต่อเนื่องไปอีกนะครับ
เจ้าค่ะ
คำว่าที่สุดของพระองค์ก็ถึงการทำกาลนั่นแหละ
เจ้าค่ะ
นะครับเอาแล้วนะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
เจ้าค่ะน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ